ตอนนี้กำลังรอฉีดวัคซีนนะคะ รอฉีดเป็นกำลังรอฉีดวัคซีนนะคะ ข้างหน้าคิวอีกยาวเลยค่ะคิวอีกยาวเลย แอสตร้าเซเนกานะคะวันนี้ ต้องมาแต่เช้า นี่อยู่ที่โรงพยาบาลโชคชัยค่ะนครราชสีมานะคะ นี่นะคะ นี้ผ่านด่านชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะรอ ตอนนี้ผ่านด่านหนึ่งมาแล้ว แล้วก็ด่านสองแล้วนะคะ ความดันปกติ ความดันปกติค่ะ เดี๋ยวกำลังจะรอ อ่าไปด่านต่อไปอีกนะคะ ความดันปกตินะคะ ที่เตรียมไว้นี่ก็คือน้ำนะคะ น้ำ น้ำจะหมดเลยต้องเตรียมดื่มน้ำตลอดเลยนะคะ จะฉีดแล้วนะคะ ตอนนี้รอ รอฉีดเข้าห้องฉีดแล้วนะคะ ตอนนี้รอเข้าห้องฉีดแล้วค่ะ ใกล้ใกล้จะถึงคิวแล้วนะคะ เป็นค่ะ เอาเลยค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ มือเบามาก อันนี้ฉีดแล้วนะคะ คุณหมอมือเบามากค่ะมือเบามากค่ะแทบไม่รู้ตัวเลยว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป สังเกตอาการต่อนะคะ ไปห้องสังเกตอาการนะคะ ไปนั่งรอ เอ่อจุดนั่งรอสามสิบนาทีนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะรออีกสามสิบนาทีค่ะ โอ้คนเพียบเลย
ใน สามสิบ นาทีแรกนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องอยู่กันก่อน สามสิบ นาทีนะคะ ระหว่างนี้หากถ้าท่านมีอาการดังต่อไปนี้ให้ยกมือนะคะ ขอความช่วยเหลือได้ เช่น รู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก สอง มีอาการแบบแบบเริ่มคลื่นไส้อยากจะอาเจียนปวดหัวมากนะคะ มีอาการผื่นคันขึ้น รู้สึกหน้าบวมตาบวมปากบวม หรือมีอาการแขนชาขาชาเริ่มอ่อนแรงนะคะ รู้สึกมึนๆชาๆสามารถแจ้งทางพยาบาลได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือเบื้องต้นได้นะคะ หากมีอะไรฉุกเฉินเรามีรถนำส่งโรงพยาบาลทันทีให้ อันนี้คืออาการข้างเคียงที่มักจะเกิดภายใน สามสิบ นาทีแรก ซึ่งเป็นอาการข้างเคียงรุนแรง กลับไปท่านจะเจอกับอะไรได้บ้างนะคะ หลังฉีดวัคซีนไปแล้ว บางคนเป็น บางคนไม่เป็น ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ อาการส่วนใหญ่ที่มักจะเกิดคือจะมีอาการไข้ นะคะ มีไข้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดตำแหน่งบริเวณที่รับวัคซีนไปนะคะ ยาพื้นฐานที่ใช้ได้ดีก็คือพาราเซตามอล งดการใช้ยาแก้ปวดชนิดอื่นนะคะ เนื่องด้วยพาราเนี่ยเป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัย คนแพ้น้อย ถ้าท่านไปยาไปทานยาแก้ปวดชนิดอื่นเนี่ย บางที สมมุติไปแพ้ยาแก้ปวด มันจะแยกไม่ออกค่ะว่าแพ้ยาแก้ปวดเกลือแร่น้อยๆแต่บ่อยๆนะคะ ช่วยช่วยดูแลตัวเองเบื้องต้น แต่ถ้าบางคนกลับไปแล้วมันไม่ไหวเลย บางคนเหนื่อยมาก ท้องเสียด้วย อาเจียนด้วย ไข้ด้วย ไม่ไหวละ ไม่ต้องทนค่ะมาโรงพยาบาลได้นะคะ ให้การดูแล หรือถ้าหากกลับไปแล้วมีอาการดังต่อไปนี้ ให้รีบมาโรงพยาบาล อาการชา แขนขาอ่อนแรงนะคะ แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ผื่นขึ้น อันนี้มาโรงพยาบาลได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ มาดูว่าอาการอ่อนแรง ชา อะไรพวกนั้นน่ะ มันเกิดจากวัคซีนจริงๆ หรือเป็นโรคที่บังเอิญมาเกิดผนวกกันในช่วงเดียวกันที่ได้รับวัคซีนไป เพื่อหาสาเหตุว่ามันเกิดจากวัคซีนจริงๆ หรือว่าเป็นโรคจะได้ให้การรักษาที่ทันท่วงทีด้วยนะคะ หรือมีการตรวจเพิ่มเติมที่จะให้มั่นใจว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวเนื่องกับวัคซีนไหม เพราะถ้ามันเกี่ยวเนื่องกับวัคซีนท่านก็จะไม่ได้รับเข็มสองนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนวิธีการเป็นอย่างอื่นไปเนาะ อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ใน
อ่าวันนี้ฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ฉีดแล้วก็เกิดอาการหิวนะคะ เกิดอาการหิวอย่างหนัก ก็จะอัปเดตให้ฟังนะคะว่าเอ่อหลังจากที่ดูอาการอยู่ สามสิบ นาที ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ ไม่แพ้นะคะ เพราะว่าหมอให้ทานยาแก้แพ้ก่อนที่จะเข้าห้องฉีด จะแค่รู้สึกว่าหน่วงๆที่แขนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไร นอกนั้นไม่มีอะไร แต่ที่นี่หมอก็นัดอีกประมาณ สอง เดือนค่ะ น่าจะรอวัคซีน น่าจะรอวัคซีนนะคะ นัดวันที่สี่นะคะ วันที่สี่ตุลาค่ะ นัดที่อีกทีนึงเดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ แต่นี่กินไอศกรีมนะคะ ขอจบคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ